เสียงอ่านพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่อง จิตตวรรค หมวดว่าด้วยการฝึกจิต 1 เมฆิยเถระวัตถุ เรื่อง พระเมฆิยเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระเมฆิยเถระดังนี้ จิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่ง รักษายาก ห้ามยาก ผู้มีปัญญาสามารถควบคุมให้ตรงได้ เหมือนช่างศรดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้น จิตนี้ย่อมดิ้นรนไปมา เหมือนปลาที่ถูกยกขึ้นจากน้ำโยนไปบนบกฉะนั้น ดังนั้น ผู้มีปัญญาจึงควรละบ่วงแห่งมาร 2 อัญญตระภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุรูปหนึ่งดังนี้ การฝึกจิตที่ควบคุมได้ยาก เปลี่ยนแปลงง่าย ชอบใฝ่หาแต่อารมณ์ที่ปรารถนา จัดว่าเป็นความดี เพราะจิตที่ฝึกแล้วย่อมนำสุขมาให้ 3 อุกกันทิตาภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้กระสันจะสึก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้กระสันจะสึกดังนี้ ผู้มีปัญญาควรรักษาจิตที่เห็นได้ยากยิ่ง ละเอียดยิ่ง ชอบใฝ่หาแต่อารมณ์ที่ปรารถนา เพราะจิตที่คุ้มครองแล้วย่อมนำสุขมาให้ 4. สังฆรักขิตเถระวัตถุ เรื่องพระสังฆรักขิตเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระสังฆรักขิตเถระดังนี้ คนเหล่าใดสำรวมจิตที่เที่ยวไปไกล เที่ยวไปดวงเดียว ไม่มีรูปร่าง อาศัยอยู่ในถ้ำ คนเหล่านั้นจักพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร 5. จิตตหัตถเถระวัตถุ เรื่องพระจิตตหัตถเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ผู้มีจิตไม่มั่นคง ไม่รู้แจ้งสัทธรรม มีความเลื่อมใสเลื่อนลอย ย่อมไม่มีปัญญาสมบูรณ์ ผู้มีจิตไม่ชุ่มด้วยราคะ ไม่ขุ่นมัวด้วยโทสะ ละบุญและบาปได้แล้ว มีสติตื่นอยู่ ย่อมไม่มีภัย 6. ปัญจสัตตภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุ500 รูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุ500 รูปดังนี้ ภิกษุรู้ว่า ร่างกายนี้เปรียบเหมือนหม้อดิน ควรป้องกันจิตนี้เหมือนป้องกันพระนคร แล้วใช้อาวุธคือปัญญารบกับมาร และควรรักษาชัยชนะไว้ แต่ไม่ควรยินดียึดติด 7. ปูติคตติสสเถระวัตถุ เรื่อง พระติสสเถระผู้มีร่างกายเน่าเปื่อย พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระติสสเถระผู้มีร่างกายเน่าเปื่อยดังนี้ อีกไม่นานนัก ร่างกายนี้จะปราศจากวิญญาณ ถูกทอดทิ้งทับถมแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ ฉะนั้น 8. นันทโคปลกวัตถุ เรื่องนายฉันทะผู้เลี้ยงโค พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ จิตที่ตั้งไว้ผิด พึงทำให้ได้รับความเสียหาย ยิ่งกว่าความเสียหายที่โจรเห็นโจร หรือผู้จองเวรเห็นผู้จองเวรจะพึงทำให้แก่กัน 9. โสรยวัตถุ เรื่อง พระโสรยเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ จิตที่ตั้งไว้ชอบ ย่อมอำนวยให้ได้ผลที่ประเสริฐยิ่ง ที่มารดาบิดาก็ทำให้ไม่ได้ หรือแม้ญาติเหล่าอื่นก็ให้ไม่ได้ ข้อความจากเชิงอรรถ ดิ้นรน หมายถึง ดิ้นรนไปในอารมณ์ทั้งหก มีรูปารมณ์เป็นต้น กวัดแกว่ง หมายถึง หวั่นไหว ไม่อาจจะตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวได้นาน ดุจทารกไม่อาจทรงตัวอยู่ในอิริยาบถเดียวได้นานฉะนั้น รักษายาก หมายถึง ให้ดำรงอยู่ในอารมณ์ธรรมที่เป็นสัปปายะได้ยาก ห้ามยาก หมายถึง ห้ามหรือการมิให้ซ่านไปในวิสภาคารมณ์ได้ยาก ดิ้นรนไปมา หมายถึง ยินดีในกามคุณห้า เมื่อถูกพรากจากกามคุณห้า ให้หยุดนิ่งอยู่ในวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะดิ้นรนไปมา ไม่อาจจะตั้งมั่นอยู่ได้ บ่วงแห่งมาร ในที่นี้หมายถึง กิเลสวัฏหรือวงจรกิเลส ประกอบด้วยอวิชชา ตัณหา และอุปาทาน การฝึกในที่นี้หมายถึง การฝึกด้วยอริยมรรคสี่คือ โสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค เปลี่ยนแปลงง่าย หมายถึง เกิดดับเร็ว สุข ในที่นี้หมายถึง สุขที่เกิดจากอริยมรรค อริยผล และสุขที่เกิดจากการบรรลุนิพพาน อันเป็นประโยชน์สูงสุด เที่ยวไปไกลหมายถึง รับอารมณ์ที่อยู่ไกลได้ เที่ยวไปดวงเดียวหมายถึง เกิดขึ้นทีละดวงทีละดวง ดวงหนึ่งดับ ดวงหนึ่งจึงเกิดขึ้น จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่มีรูปร่างหมายถึง ไม่มีสัณฐาน ไม่มีสี เป็นต้น อาศัยอยู่ในถ้ำ หมายถึง อาศัยอยู่ในมหาภูตรูปสี่และหทัยรูป เครื่องผูกแห่งมารหมายถึง วัฏฏะอันเป็นไปในภูมิสาม คือ กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิ ไม่มีภัยในที่นี้หมายถึง ไม่มีภัยคือกิเลส คาถานี้ตรัสถึงคุณสมบัติของพระขีณาสพ มารในที่นี้หมายถึงกิเลสมาร ควรรักษาชัยชนะไว้ แต่ไม่ควรยินดียึดติด ยึดติดหมายถึง เมื่อภิกษุบรรลุสมาบัติได้วิปัสสนาอ่อนๆ ชนะกิเลสได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ควรยึดติดอยู่เพียงสมาบัตินั้น ควรพิจารณาสังขารทั้งหลาย ด้วยจิตที่ผ่องใส แล้วรักษาระดับจิตนั้นไว้ได้ในที่สุด จะสามารถบรรลุมรรคผลอันสูงสุด ชนะกิเลสมารได้อย่างสิ้นเชิง จิตที่ตั้งไว้ผิดหมายถึง จิตที่ตั้งไว้ผิดในอกุศลกรรมบถ 10 ประการ ทำให้ถึงความพินาศฉิบหายในโลกนี้ และตกไปในอบายภูมิ 4 ถึง 100,000 ชาติ โจรเห็นโจรหมายถึง โจรเห็นโจรที่เป็นคู่อาฆาตกันแล้วจะต้องฆ่ากัน หรือเบียดเบียนให้ได้รับความเสียหาย จิตที่ตั้งไว้ชอบหมายถึง จิตที่มุ่งมั่นประพฤติตามกุศลกรรมบถ 10 ประการ พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 17 ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย ธรรมบท เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์